สวัสดีจ้าลิลลี่ทุกคนวันนี้มีเรื่องมาอัปเดตกันแหละ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกี่ยวกับดราม่าที่มัดรวมไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวไปเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ จะได้ไม่ต้องมาทำหลาย ๆ คลิปอีก ถ้าเกิดว่าไม่มีแอนตี้ตัวไหน เอ้ย คนไหนหรือกลุ่มไหนชนกลุ่มน้อยเนี่ยเข้ามาพูดถึงอีกนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งแอดเนี่ยต้องเอามาพูดเพราะว่าอะไรหรือปะมันสะท้อนถึงความดังของลูกสาวของเราที่แบบว่าเหมือนแม่เทเลอร์สวิฟต์บริตนีย์สเปียร์อะไรเงี้ยที่เขาก็มีดราม่ากันทุกคน ก่อนที่เขาจะไปเป็นตัวแม่ทุกวันนี้แบบดาวค้ำฟ้าเข้าใจปะลูกสาวของเราก็กำลังเป็นคลื่นลูกใหม่ที่มาแรงในตอนนี้อยู่ด้วยนั่นเองนะจ๊ะ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องที่น่าอัปเดตเรื่องอื่นๆด้วยอย่างเช่น เมื่อคืนนะจ๊ะทาง blackpink Official ก็ออกมาปล่อยกันแล้วว่าอัลบั้มมินิอัลบั้มอันใหม่เนี่ยนะ จะปล่อยแบบตัวเต็มประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะ ก็รอดูกันว่าจะเป็นเพลงอะไรยังไง จะมีเพลงกี่เพลง เพราะว่าด้วยคำที่ว่าเป็นมินิอัลบั้ม แอดคิดว่าจะเหลือกี่เพลงวะเนี่ย โอ๊ยตายละ ฉันก็ไม่อยากจะคิดนะจ๊ะทุกคน ทุกคนคิดว่ายังไงก็ลองพูดคุยกันเรื่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า โดยทางเพจที่นี่ ดอท คอม นะจ๊ะ เขามีการมัดรวมมาให้โดยที่เราไม่ต้องไปหาที่ไหนนะจ๊ะ เขาบอกว่ามัดรวมดราม่าเกิดอะไรขึ้น ลิซ่าเฉิดฉาย Golden Globes สุดจึ้งบนเวทีโลก แต่ชาวเน็ตตีกันยับเซอร์ไพรส์แรงมาก ลิซ่าโผล่เชิญรางวัล Golden Globe สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาทำเอา Timeline X แทบแตกลุกสุดจึ้ง คือแบบตะโกนแฟนๆ ภูมิใจกันสุดๆ แต่ความปังดันมาพร้อมกับดราม่าซะงั้น เสียงแตกดราม่าเด็กเส้นปะทะคนเก่งเถียงกันไฟลุก ทีมจับผิดนะครับมองบนแรงที่ได้งานใหญ่ทั้ง Golden Globes ทั้งซีรีส์ The White Lotus เพราะบารมีหวานใจเฟเดริกดันหลังหรือเปล่า connection แฟนล้วนๆ ไม่ใช่ฝีมือเพียวๆ หรือเปล่านะ ซึ่งทีมปกป้องก็บอกว่าอย่าหาทำฟาดกลับจุกๆ ว่าแม่มาถึงจุดนี้ได้เพราะความพยายามและความเก่งของตัวเองล้วนๆ หยุด discredit กันด้วยเรื่องผู้ชายได้แล้ว จบดราม่าของจริงไม่ต้องพูดเยอะแม่ก็คือแม่ แต่บอกเลยดราม่าทำอะไรชีไม่ได้ เพราะหลักฐานมันคาตาว่าลิซ่าคือของจริง ความสามารถครบเครื่องขนาดนี้ ไปได้ไกลด้วยขาของตัวเองล้วนๆ ใครจะเมาส์ก็พักก่อนจ้ะ นาทีนี้แม่จะเดินต่อไม่รอแล้วนะ เอาจริงๆนะแอดก็เริ่มสงสัยแล้วว่าพวกแอนตี้เนี่ยเป็นพวกวนอยู่ในอ่างหรือเปล่าแบบว่าเป็นพวกย้ำคิดย้ำทำคิดอะไรไม่ออกวันๆจ้องจับผิดแต่คนอื่นลืม support main ตัวเองให้ดังเหมือนน้องลิซ่าของเราก็เลยอิจฉาไปได้วันๆนะจ๊ะเพราะว่ามีความสามารถไม่ถึง คนที่เขามีความสามารถเขาก็ได้ connection connect ใจที่ดีนะจ๊ะมีการเปิดโอกาสให้คนเห็นเนี่ยหลงรักกันทั่วหน้า เอาตรงๆนะไม่รู้จะอธิบายยังไงกี่รอบให้พวกควาย เอ้ยสี่ซอยังไงให้ เอ้ย เอ่ออธิบายยังไงให้คนที่แบบเขามีความฉลาดน้อยบางอย่างเนี่ยนะเขาจะเข้าใจกันมากขึ้นว่าก่อนที่ลูกสาวของเราจะรู้จักกับเฟเดริกเนี่ยน้องก็มีกระแสด้วยตัวเองเอ่อทางแบรนด์ Celine เนี่ยก็ส่งกระเป๋าที่มีแค่ สาม ใบในโลกให้แองเจลิน่าโจลีเลดี้กาก้าแล้วก็น้องลิซ่าแค่ สาม คนเนี่ยก็น่าจะพอแบบ get แล้วป่ะว่าเออความดังนะจ๊ะมันเริ่มจากตัวน้องเองคนเดียว แล้วพอน้องน่ารักมีความสามารถเก่งมีกระแสไปทั่วโลกจนโอขนาดคุณพ่อของเฟเดริกอาร์โนเนี่ยยังต้องแอบมาถ่ายรูปตอนที่น้องเป็น brand ambassador ให้กับ Celine ในตอนนั้น ซึ่งแบบสร้างปรากฏการณ์แทบประสาทแตกอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องตกใจ หรือจะเป็นโมเมนต์อีกหลายโมเมนต์ที่ลูกสาวของเราไปเฉิดฉาย แล้วก็ยังไม่ได้รู้จักกับเฟเดริกเนี่ย ลูกสาวของเราก็มีแสงมียอด engage เป็นอันดับหนึ่งมานานมากแล้วจ้า ยอด search บน Google เนี่ยศิลปินเดี่ยวหญิง K-pop อันดับหนึ่งก็ลูกสาวของเราติดต่อมาจนถึงปัจจุบันนะจ๊ะ เอาอะไรมาไม่จริงก่อน เอาอะไรมาไม่มีความสามารถก่อนนะจ๊ะ ถ้าไม่อย่างนั้นคนจะให้ความสนใจขนาดนี้หรอ รวมถึงพวกแกด้วยจะแอนตี้ไปหลบอยู่ในหลืบเนาะ เพราะว่าหลังจากที่ลูกสาวของเราได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับแบรนด์ของ Louis Vuitton หรือ แอล วี เอ็ม เอช หรือไม่ก็จะเป็นพ่อเฟเดริกก็ตามทีหรือครอบครัวอาโนเอยใดนะจ๊ะ ก็ต้องบอกเป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกัน เพราะลูกสาวของเรามีกระแสแล้วก็ต่อยอดไปได้อีกไกล ทั้งไม่ว่าจะเป็น connection ของคนเอเชีย หรือว่าเป็นไอดอลของเด็กๆทั่วโลก เอาง่ายๆนะ ลูกของซูเปอร์สตาร์หลายๆคนแชนนิงไททัมลูกของคุณพ่อโรนัลโดเอยก็ชอบลูกสาวของฉันจ้า เข้าใจป้ะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องมีคำว่าเฟเดริกอาโนก็ได้ ตอนนี้ลูกสาวของฉันก็เฉิดฉายและเป็นที่ต้องการของทุกๆงานประกาศ เพราะเขาต้องการอะไร ต้องการยอด engagement แล้วน้องก็ทำให้ฉ่ำได้ทุกงาน มีความสนใจมากยิ่งขึ้นอีกหลายเท่าตัว จากที่กำลังจะซบเซาไป รวมถึงการฟื้นฟู Victoria's Secret ในปีก่อน หรืออะไรก็ตามทีที่น้องทำนะจ๊ะต้องบอกว่าแต่ละอย่างเนี่ยก็เป็น Impact ที่ชัดเจนในส่วนของผลแล้ว ยอมรับความจริงนะว่าทุกอย่างเริ่มต้นมาจากน้องจ้ะ เข้าใจป้ะจบเนอะทีนี้มาดูคอมเมนต์ชาวเน็ตกันดีกว่านะจ๊ะว่าเขาพูดถึงเรื่องนี้กันยังไงกันบ้าง แอดขอยกมาประมาณ เจ็ด คอมเมนต์ แปด คอมเมนต์เลยก็ว่าไป คนแรกเขาก็บอกว่าโทษนะคะฮอลลีวูดไม่ใช้เส้นสายแฟชั่นนะคะ เขาต้องวางตัวเป็นกลางกับทุกแบรนด์เนมค่ะ อีกอย่างนะคะเขาไม่ได้พึ่งแบรนด์เนมเป็นสปอนเซอร์ค่ะ ถ้าเป็นคานส์ยังเชื่อว่าแบรนด์เนมสายฝรั่งเศสอย่าง L'Oreal มีอิทธิพลบ้างนะคะ เพราะเป็นสปอนเซอร์หลักอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะหรือคนต่อมาบอกว่าอิจฉาก็บอกกันตรงๆก็ได้นะ หรือคนต่อมาก็บอกว่าการเลือกแฟนและถูกแฟนเลือกก็เป็นความสามารถจากแอนตี้อกแตกตายไปเลยนะ <laughs> ก็อย่างที่แอดเคยพูดไปแล้วว่า ถ้าเกิดว่าน้องลิซ่าไม่มีดีพอ คนระดับโลกที่เขารวยระดับโลกขนาดนั้นเนี่ยจะมาเลือกเป็นแฟนกับน้องลิซ่าของเราหรอจ๊ะเคยได้ยินไหมกฎของจักรวาลแรงดึงดูดอะเพราะว่าเขาศีลเสมอกันมีจิตใจที่ดีเสมอกันมีฐานะที่เติมเต็มกันได้เขาถึงเลือกกันและกันไงล่ะจ๊ะเข้าใจปะในฐานะกัลยาณมิตรที่ดีกันก่อนนะ ไม่ขอบอกว่าบอก status ที่ทุกคนก็คิดว่ารู้ว่าอะไรนะจ๊ะเอออ่ะเราไปกันต่อดีกว่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าลิซ่ายังไม่เก่งคนที่เก่งต้องบินได้แล้วนะเออส่วนคอมเมนต์ต่อมามาสายมูจ้าคนนี้สายมูนิดนึงนะทุกคนนะเดี๋ยวอาจจะอ่านให้ฟังเขาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยเห็นหมอดูดูดวงบอกลิซ่าอายุ สามสิบห้า จะเป็นช่วงขาลงช่วงนี้ก็รีบกอบโกยไว้นี่ไม่ใช่ติ่งใคร แต่ว่าโพสต์เนี่ยมันทะลึ่งมาโชว์ให้เราอ่านเลยสาระแนเม้นแฟนคลับอย่าด่านะได้ยินมาเมื่อคืนจริงๆส่วนอีกคนนึงเขาก็มาคอมเมนต์ตอบว่าไม่ใช่หมอดูก็เดาได้อายุ สามสิบห้า ต้องขยับไปทางอื่นเช่นการแสดงงานเบื้องหลังเพราะงานไอดอลคลื่นลูกหลังเนี่ยก็มากันทุกวันแล้วน้องก็ไม่ใช่สายดีว่าน้องเป็นสายเต้นส่วนตัวคิดว่าน้องน่าจะยืนระดับด้านการแสดงได้ระดับหนึ่งค่ะสังเกตจากช่วงนี้เริ่มรับงานแสดงที่โชว์ความสามารถหลากหลายจาก The White Lotus มางานกับทีมเกาหลีในซีรีส์เรื่องใหม่อะไรก็ว่าไปนั่นเองนะจ๊ะซึ่งแอดก็เห็นด้วยในจุดๆนี้มันเป็นวัฏจักรปกติของคนทั่วโลกหรือคนที่เป็นมนุษย์ทั่วไปนะจ๊ะลูกสาวของเราก็ยังเป็นคนไม่ใช่แบบว่าเออมนุษย์ต่างดาวเนาะเข้าใจไหมที่จะไปดังได้ตลอด เออก็ต้องมีขาขึ้นขาลงเป็นปกติอนิจจังของทุกช่องรวมถึงแอดตอนนี้เห็นปะเป็นขาลงไงเออทำอะไรดีแค่ไหนทำคลิปแบบไหนก็ตามจะทันสถานการณ์มาช้ามาเร็วก็วิวน้อยนะจ๊ะหอยสังข์มากๆแต่ไม่เป็นไรยังไงแอดก็จะทำไปจนกว่าจะเหลือวิวหลักร้อยแล้วคิดอีกทีว่าเรายังสมควรอยู่ตรงนี้ไหมแล้วกันนะจ๊ะแต่ตอนนี้ก็เริ่มหางานแล้วจ้ะ <laughs> อ่ะมาคอมเมนต์ต่อมาดีกว่าเดี๋ยวนอกเรื่องนะเขาก็บอกว่าน้องมีชื่อเข้าชิงในฐานะนักแสดง The White Lotus แล้วมีสัญญากับเอเจนซี่ในการออกแบบงานต่างๆพวกมันก็รู้อยู่แก่ใจแต่อิจฉางาเห็นความสำเร็จของคู่แข่งไม่ได้เลยเอาเรื่องนี้มาว่าทุกงานแหละแล้วในอนาคตไม่ว่าจะงานอะไรพวกขี้อิจฉาก็จะพูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆแบบนี้คอยดูซิใช่จ้าก็พูดมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็เป็นเรื่องจริงต่อไปแล้วกันนะอิจฉาต่อไปนะจ๊ะตาร้อนแล้วก็มีความทุกข์ต่อไปเนาะส่วนคนต่อมาบอกว่าต่อให้ใช่ความสามารถไม่ได้ใครจะยอมรับก่อนแล้วถ้ามีแฟนแต่แฟนไม่ support จะมีไว้ทำเกลือเหรอคะสาวอันนี้ก็แอบเห็นด้วยนะแต่แอดรู้สึกว่าลูกสาวของเราจะมาเองซะมากกว่าไม่ได้ support อะไรหรอกแต่งานเขาต้องการ engagement จริงๆอย่างที่เขามีการทำข่าวไปในวันก่อนที่แอดก็บอกไปแล้วเนาะส่วนอันนี้นะจ๊ะลิซ่าถามเบาๆข้างล่างเขาเหงาพูดอะไรกันไม่เห็นจะได้ยินเลย <laughs> อันนี้สะใจมากแม่เพราะลูกสาวของเราอยู่สูงระดับดาวอังคารไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองจ้าเอออะแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างคอมเมนต์ไว้เยอะๆนะจ๊ะกดไลค์ไว้ด้วยนะดูจนจบคลิปนะจ๊ะเป็นการช่วยกระตุ้นอัลกอริทึมของ YouTube ให้มันดูออกว่าเฮ้ยยังมีคนดูช่องแอดอยู่ยังมีคนอยากสนับสนุนนะจ๊ะ YouTube มันจะได้ผลักดันกลับมาและแอดอาจจะได้กลับมาทำต่อไปนั่นเองนะจ๊ะแต่ยังไงก็ทำต่ออยู่ดีนั่นแหละเพราะตอนนี้ยังมีแรงเหลือยังมีแรงใจยังเหลืออยู่นะจ๊ะยังมีคนดูอยู่กับแอดอยู่อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ไปจริงๆกันแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ